สวัสดีค่ะวันนี้นะคะนุ้ยก็อยู่หน้าไซต์งานของลูกค้านะคะไซต์งานตัวนี้เนี่ยเป็น ทำร้านอาหารใหม่นะคะแล้วก็ปรับปรุงจากตึกเก่านะคะดังนั้นเนี่ยการปรับปรุงจากตึกเก่าเนี่ยปัญหาที่กลัวมากที่จะเจอเนี่ยเรื่องการทำเตาเนี่ย ก็คือเรื่องระยะท่อนะคะแล้วก็ระยะดูดควันนะคะดังนั้นเนี่ยงานพวกนี้จะต้องเอาช่างนะคะเข้ามาวัดระยะท่อระยะดูดควันเลยเพราะว่า งานพวกกลุ่มวางเหมือนวาง sizing ของเตาอะค่ะราคามัน จะแตกต่างกันไปที่ แบบงานแล้วก็คุณภาพนะคะก็อันนี้ลูกค้าก็ปรับจากตึกเก่า 40 ปีนะคะปรับได้สภาพได้สวยมากนะคะแล้วก็เป็นแลนด์มาร์คจะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของเชียงรายนะคะ จุดหนึ่งนะคะยังไงก็เดี๋ยวค่อยๆดูระยะเตาเดี๋ยวรอลูกค้าแป๊บหนึ่งนะคะตอนนี้เราก็
ขึ้นมาตรงๆได้หรือเปล่าดูก่อน
มาอยู่ขั้นตอนที่มาช่วยดูกับช่างนะคะว่าจริงๆอย่างที่บอกว่าตึกที่ต่อท่อของกับตึกแถวอะค่ะ
ดูข้างล่าง ขึ้นมาตรงๆได้ไหม ท่ออ่ะ
มันมีความ
มันจะติดระเบียงติดหลังคานี้หรือเปล่า
ยากของมันอยู่นะคะ
พอเลย
เพราะว่ามันจะต้องดูว่าปล่องควันแล้วก็พื้นหน้างานพื้นที่จริงอะมันจะขึ้นปล่องยังไงนะคะ มันต้องมาดูสภาพ
ไปติดหลังคาเขาไหม
ใช่ต้องมาดูว่าติดหลังคาเขาไหมด้วยนะคะ
ไปเอว
ได้23
ถ้าเวลาเราทำครัวใหม่นะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดอะค่ะต้องระวังเรื่องการวางระบบนะคะ เพราะว่าการวางระบบเนี่ยถ้าเวลามันผิดขึ้นไปแล้วอะค่ะมันกลับมาแก้จะยากมากนะคะแล้วก็ดังนั้นเนี่ยขอแล้วก็เผื่อเงินให้เผื่อการวางระบบนิดนึงนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเรื่องท่อเรื่องการวางระบบเนี่ยเป็นเรื่องเซนซิทีฟมาก
ครับ
พอลักษณะหน้างานมันเป็นตึกแถว4ชั้นน่ะ
ต้องงอเท่าไหร่
วัดความสูงอ่ะมันต้องวัดมาทีหนึ่งตึก4ชั้นก็คือวัดทีละชั้นเลยว่าถ้าเราส่งท่อขึ้นไปอ่ะมันจะโดนตรงไหนเป็นจุดไหนอย่างเงี้ยนะคะมันจะต่างกับครัวบ้านนะคะ
งอเท่าไหร่ นี่ส่งจะ